ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสนะครับได้มาบอกบุญให้กับ เอฟ ซี และก็ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับ ในเรื่องของวัตถุมงคลของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีเปิดจองนะครับ เป็นล็อกเก็ต รุ่นบันดาลทรัพย์นะครับ ซึ่งล็อกเก็ตรุ่นนี้นะครับ ก็บอกเลยนะว่าวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อบำรุงธาตุขันธ์ของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับ โดยเฉพาะและก็รุ่นนี้นะครับ บอกเลยว่าความที่เป็นล็อกเก็ตเนี่ยมวลสารนะครับมากมายนะครับ และการในการปลุกเสกนะครับ ตัวนี้นะครับไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่าทางทีมงานเขาก็ได้รวบรวมมวลสารจากเกจิอาจารย์ต่างๆ เข้ามาอยู่ในล็อกเก็ตนะครับ หลวงปู่ก็แค่แตะหรือจับนะครับ ก็เสร็จพิธีแล้วนะครับ ไม่ได้ลำบากหลวงปู่ไปถึงขั้นอธิษฐานจิตนะครับ เพราะว่าเหรียญหรือวัตถุมงคลนะครับที่ ออกแบบมานะครับ ยิ่งรุ่นสุดท้ายนะครับ เป็นรุ่นบันดาลโชคนะครับ ซึ่งเอาบันดาลทรัพย์นะครับ ก็เป็นล็อกเก็ตในรูป หลวงปู่สูนย์นะครับมีลักษณะอย่างนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับรายการที่หนึ่งนะครับว่าเต็มนะครับ รายการที่สองนี่ก็ใกล้เต็มนะครับ เป็น ฉากสีงาช้างนะครับ ส่วนรายการที่สามที่สี่นะครับ ยังพอได้อยู่นะครับ การสำหรับรายการที่สามนะครับ ก็จะเป็นชุดกรรมการนะครับ ฉากโบราณถังนวโลหะนะครับ ซึ่งชุดนี้นะครับสร้างเพียงแค่แปดสิบแปดชุดอ่ารับพระสามขนาดนะครับ มีขนาดเล็กกลางและก็จัมโบ้นะครับ ส่วนรายการที่สี่นะครับ ก็จะเป็นรายการลุ้นนะครับนี่ครับรายการลุ้นลุ้นละสามร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับพูดง่ายๆว่าจะมีลุ้นนะครับฉากเงินประกายนะครับ ถังเงินแท้นะครับ ฉากดำนะครับ ถังทองฝาบาทนะครับ ฉากทับทิมหลังโชว์มวลสาร ฉากน้ำเงินไพลินหลังโชว์มวลสาร แล้วก็ฉากเขียวมรกตนะครับ หลังโชว์มวลสารนะครับ ซึ่งในส่วนของมวลสารนะครับ ก็ไม่ธรรมดานะครับ อย่างเช่น ตะกรุดนะครับ ตะกั่วแช่น้ำมนต์นะครับ หนึ่งในมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่จะอยู่หลังล็อกเก็ตรุ่นบันดาลทรัพย์นะครับ โดยได้มีการแช่กับเหล็กไหลเขาอึมครึมนะครับ สายสิญจน์และจีวรของหลวงปู่สูนย์แช่จนน้ำมนต์แห้งนะครับ แล้วก็ที่มาของน้ำมนต์ก็จะมีน้ำมนต์นะครับของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับ น้ำจากบ่อน้ำวัดป่าโสพลธรรมารามของพระอาจารย์ชาตรีปภัสโรนะครับ น้ำมนต์สามร้อยสามสิบเก้าเกจินะครับ จากรุ่นอธิษฐานบันดาลโชคนะครับ บอกเลยนะครับว่าไม่ธรรมดาจริงสำหรับรุ่นนี้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ยอดตอนนี้นะครับที่ใกล้เต็มแล้วนะครับ ก็มีรายการที่สองนะครับ ย้ำอีกทีรายการที่สองจะเป็น ฉากสีงาช้างหลังโชว์มวลสารตะกรุดทองคำสามดอกนะครับ อ่านี่ครับ อันนี้ใบรายการนะครับ รุ่นนี้นะครับ ผมก็ยังเปิดรับจองนะครับ จนถึง ล็อกเก็ตนะครับสี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ที่จะบูชาล็อกเก็ตรุ่นบันดาลทรัพย์นะครับ ก็สามารถติดต่อผ่านผมได้นะครับ ผ่านช่องทางที่หนึ่งนะครับ ไอ ดี ไลน์ ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า เก้า หก แปด นะครับ ช่องทางที่สองก็เป็น เฟซบุ๊กนะครับศูนย์จองพระใหม่ช่องข่าวบ่าวป้อมนะครับรับข่าวสารได้จากทางช่อง YouTube นะครับช่องข่าวบ่าวป้อมเช่นกันนะครับผมรับประกันนะครับแท้ตลอดชีพแล้วรุ่นนี้นะครับบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับล็อกเก็ตมวลสารเพียบนะครับย้ำอีกทีว่าไม่ได้เป็นการรบกวนหลวงปู่นะครับวัตถุประสงค์นะครับเพื่อ เปิดบูชาเพื่อบำรุงธาตุขันธ์ของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับ สำหรับท่านใดนะครับสนใจจองนะครับก็ย้ำอีกทีนะครับช่องทางได้แจ้งไปแล้วนะครับเมื่อกี้นี้นะครับ และถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากจะร่วมบุญบำรุงธาตุขันธ์ของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับทักหาผม ไอ ดี ไลน์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาบัญชีนะครับของวัดในส่วนของดูแลบำรุงธาตุขันธ์ของหลวงปู่นะครับให้กับทุกท่านได้มีโอกาสร่วมบุญกันโดยตรงนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภนะครับมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปอ้อลืมบอกนะครับจากประสบการณ์ของผมนะครับอาจารย์ป้อมคือหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์นะครับภาค Isan จังหวัดสกลนครนะครับก็อยู่บ้านอากาศ นะครับอยู่อำเภออากาศอำนวยสกลนครถือว่าเป็นพระเกจิสายหลวงปู่มั่นนะครับที่กราบได้อย่างสนิทใจ ประสบการณ์นะครับผมมีกับตัวเองแล้วนะครับเชื่อได้อย่างสนิทใจนะครับบอกเลยว่าทุกวันนี้นะครับ ทำอะไรก็ตามแต่นะครับทำมาค้าขายทำธุรกิจทำอะไรก็ตามแต่ต้องมีสิ่งนะครับมาช่วยเปิดทางนะครับเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภเท่านั้นยังพอนะครับให้ผลบุญของท่านนะครับหนุนนำค้ำจุนตัวเองด้วยนะครับ เพื่อให้ท่านนะครับได้มีทรัพย์มากมายนะครับจะได้นำไปสร้างทานบารมีตลอดกาลนานเทอญนะครับมันหามันทำมันทานนะครับแล้วพบกับอาจารย์ป้อมได้ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ